สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ วันนี้เรามาดูรุ่นนี้กันนะคะ เป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะ หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ชุดนี้จัดสร้างปี สองห้าหกสาม ค่ะ เป็นบล็อกยางนะคะ แม่ค้าเหลืออยู่ทั้งหมดนะคะ สี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เหลือ สิบเอ็ด กล่องนะคะ เป็นกล่องที่ สวยน้อยหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าสวยน้อยหน่อย แต่ว่าไม่มี หักเยอะนะคะ อาจจะจมูกแตะนิดนึงนะคะ ก็เลยเอามาเปิดนะคะ เป็นชุดที่คัดสวยไปแล้วนะคะ คัดสวยในชุดรุ่นแรกไปแล้วนะคะ เป็นบล็อกยางนะคะ รุ่นนี้เป็นบล็อกยางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ ก็จมูกก็ แตะนิดนึงนะคะ ตรงนี้ อย่างองค์นี้นะคะ โดยรวมก็คือ ก็คือยังสวยอยู่นะคะ เป็นมีจานรวยด้านหน้า แล้วก็ติดเกศาจีวรนะคะ เป็นพระแท้นะคะ แต่คือ จมูกอาจจะโดนนิดนึง ก็คือสวยน้อยหน่อยค่ะ
สวัสดีแฟนๆไทยรัฐทุกท่านนะครับ ผมแจ็ควัชรพลฝึก
ด้านหลังนะคะ ก็คือสวยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นี่นะคะ
คืออยากจะบอกว่ามีเป็นเป็นอีกหนึ่งอารมณ์ในการที่มาทำสถานีผีดุนะครับ ปกติผมจะทำโดยการแค่โทรศัพท์พูดคุยแล้วก็ฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแต่ครั้งนี้เนี่ยเราได้มีการนั่งเห็นหน้ากันมอง
ส่วนองค์นี้นะคะ ก็จะนิดนึงด้านนี้นะคะ นี่ ก็คือไม่น่าเกลียดนะคะ จิ๊ดเดียวจริงๆนะคะ ด้านหลังก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็คือตรงเนี้ยนิดนึงนะคะ กระเทาะแค่นิดเดียว ก็คือโดยรวมสวยนะคะ ก็จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือประมาณ เก้าสิบห้า เพราะว่ากระเทาะจมูกนิดเดียวจริงๆ ชุดแรกแม่ค้าก็คือจะคัดสวยให้ลูกค้าก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็คือจะโดนตรงจมูกนี่แหละค่ะ ส่วนใหญ่นิดนึงจริงๆนะคะ แต่โดยรวมก็คือ สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นี่นะคะ แม่ค้านะคะ เปิดองค์สวยคัดสวยไปแล้ว กล่องละ ห้าพันห้าร้อย นะคะ กล่องละ ห้าพันห้าร้อย ก็คือชุดนี้นะคะ สวยน้อยหน่อย จมูกโดนแค่จิ๊ดเดียวเองค่ะ แม่ค้าเหลือแค่นี้แล้วนะคะ เอามาลดราคานะคะ เหลืออยู่ สี่พันห้าร้อย บาท เปิดอยู่กล่องละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ นี่นะคะ เหลือแค่ สิบเอ็ด กล่องนะคะ มีจานรวยติดเกศาจีวรของหลวงปู่นะคะ สวยน้อยหน่อยก็คือไม่เป็นไรนะคะ พุทธคุณก็คงก็ยังคงเดิมนะคะ นี่นะคะ องค์นี้ก็จมูกนิดนึงนะคะ มีลานๆหน่อยด้านหน้าก็คือยังสวยอยู่นะคะ คงความสวยอยู่แล้วก็พุทธคุณก็เท่าเดิมนะคะ จานรวยติดเกศาจีวร นี่นะคะ แต่ด้านหลังก็คือสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ชุดนี้นะคะ แม่ค้าเปิดอยู่ สี่พันห้าร้อย บาท รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพ เป็นบล็อกยางนะคะ เป็นบล็อกยาง เหลืออยู่ สิบเอ็ด กล่องสุดท้ายแล้วค่ะในบ้าน รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพ
ประเทศอินโดนีเซียด้วย
รับประกันพระสวยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่สวยก็คือโดนจมูกนิดนึงเท่านั้นแหละค่ะ นี่นะคะ เป็นแล้วรุ่นนี้นะคะ รุ่นดวงเศรษฐียังติดหนึ่งในสิบของหลวงปู่นะคะ ท็อป สิบ ในรายการที่มีคนสนใจมากที่สุดนะคะ น่าจะอยู่อันดับประมาณ น่าจะที่หกนะคะ รุ่นนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ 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 หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด นะคะ ไลน์ก็ ศูนย์ หก สี่ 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 หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ สวยน้อยหน่อยนะคะ แต่พุทธคุณก็คงเหมือนเดิมนะคะ ดีเหมือนเดิมนะคะ รับประกันพระแท้พระสวยให้ ถ้าสนใจก็ทักโทรแม่ค้ามาได้เลยค่ะ รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพค่ะ
จริงที่แป้ง